การกำหนดความไม่เที่ยง อนิจจัง ความไม่เที่ยงเรียกในภาษาบาลีว่า อนิจจาเป็นหนึ่งในแนวคิดหลัก ในพระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัตถุอารมณ์ความสัมพันธ์แม้แต่อารยธรรมทั้งหมดล้วนต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปพระพุทธเจ้าทรงสังเกตว่าเมื่อเราลืมความจริงข้อนี้เราก็จะยึดติดกับความคิดว่าบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคน สามารถคงอยู่ตามที่เป็นอยู่ได้เมื่อมันเปลี่ยนแปลงหรือหายไปเราจะรู้สึกตกใจหรือเจ็บปวดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากต้องการดูการทำงานของความไม่เที่ยงให้พิจารณาตัวอย่างที่ง่ายที่สุด ร่างกายของคุณเองเซลล์ตายและสร้างใหม่ ผมหงอกผิวหนังมีริ้วรอยทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่คุณมักไม่สังเกตเห็นแต่คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปเมื่อ10 ปีก่อน หรือแม้แต่เพียงนาทีที่แล้วการตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ไม่ได้หมายความถึงการมองโลกในมุมมองที่เลวร้ายแต่กลับเป็นการเชิญชวน ให้ดำเนินไปตามจังหวะชีวิตแทนที่จะต่อต้านมัน ความสับสนและความทุกข์ที่ตามมาเกิดขึ้น เมื่อเราเกาะติดกับภาพลวงตาของความคงอยู่ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานสิ่งของล้ำค่าหรือรูปลักษณ์ที่อ่อนเยาว์เราต่างก็สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง ด้วยการมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าสอนว่าเมื่อคุณปรับความคาดหวังของคุณให้สอดคล้องกับความเป็นจริง ซึ่งสภาวะต่างๆ ทั้งหลายจะเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติคุณจะลดแรงเสียดทานทางจิตใจที่นำไปสู่ความทุกข์ได้